ZAAB TODAY
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะกับรายการ ZAAB TODAY ค่ะถึงเวลาที่เราจะมาขยี้เขย่าเกาทุกที่ทันทุกกระแสแชร์ด้วยทุกข่าวไม่มีมั่ววันนี้อยู่กับชมพู่และก็พี่มิวค่ะ
ใช่ค่ะและเช่นเคยนะคะชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยนะคะข่าวสารเราโอ้โหเยอะมากจริงๆส่งข้อความมาค่ะผ่านเพจ
ค่ะ
Facebook 9 MCOT นะคะ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ไปทำอะไรกันมาบ้างไปเที่ยวไหนกันบ้างพักผ่อน
นะทักทายกันมาได้เล่าให้พวกเราฟังได้ชมพู่นี่ก็พาเด็กๆกลับชลบุรีบางแสนไปนั่งริมทะเลกันมีความสุขเชียว
ค่ะ กรุงเทพฝนตกเนาะ
เริ่มตกบ้างบางที่
ใช่บางที่ฝนตกนะคะแต่ละพื้นที่สภาพอากาศก็แตกต่างกันออกไป
อืม ค่ะ
บางทีแบบไม่คิดว่าจะตกอ้าวก็ตกเนาะ
แต่ก็ดีนะเวลาตกแล้วค่าฝุ่นก็จะดีขึ้นนิดนึง
ใช่ ดีขึ้นหน่อยแต่เรื่องของไฟไหม้ค่ะมีเหตุการณ์มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะประมาณตี
ค่ะ
2 ตี 3เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารเรียน3ชั้นนะคะที่อ่างทองค่ะกว่าจะใช้เวลาควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่อนข้างนานพอสมควรคุณผู้ชมลองดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
โอ้โห
นี่ โอ้โหคือตอนแรกเนี่ยเขาได้กลิ่นควันเขานึกว่าอะไรรู้ป่ะนึกว่าแม่บ้านแม่ค้าทำอาหารมาทำกันเร็วแล้วมีควัน
อืม
ตอนแรกนึกว่าเป็นควันจากการทำอาหาร
ค่ะ
สุดท้ายไม่ใช่นี่คือไฟไหม้นะคะประมาณตี 2:30ค่ะศูนย์วิทยุ191อ่างทองได้รับแจ้งเหตุนะคะนี่คือโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองอาคารเรียนได้รับความเสียหายรถดับเพลิงไปกันเป็น10คันเลยนะคะรวมถึงทางร่วมกตัญญูก็ไปร่วมให้การช่วยเหลือ จุดที่เกิดไฟไหม้จะเป็นหอศิลป์นิทัศน์นี่ค่ะอยู่ที่อาคาร2ตรงเนี้ย3ชั้นนะคะไฟไหม้หนักมากแล้วก็ลุกลามไปเรื่อยๆ ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงแต่ภายในอาคารเรียนลักษณะนี้คุณผู้ชมน่าจะนึกภาพออกเนอะก็จะมีอะไรที่เป็นไม้ โต๊ะเรียนเอ่ยหนังสือเอ่ยมันก็จะเป็นไม้เป็นกระดาษ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีการควบคุมเพลิงก็ค่อนข้างยากใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ให้อยู่ในวงจำกัดทีนี้ค่ะอย่างที่มิ้วบอกอะค่ะตอนแรกเลยที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเริ่มต้นจากการได้กลิ่นควันแล้วก็เห็นควันจางๆเบาๆก่อนนึกว่าแม่ค้าที่ขายอาหารในโรงเรียนเริ่มมาประกอบอาหารเพราะมันตี
ค่ะ
2 ตี 3ก็เป็นเช้ามืดอะไรแบบเนี้ยแต่พอหันไปดูอีกทีอ้าวมันไม่ใช่นี่ ชั้น2ค่ะคือจุดที่เป็นต้นเพลิง
ค่ะ
แล้วไฟไหม้เร็วมากคนเห็นเหตุการณ์ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะตำรวจสภ.เมืองอ่างทองไปตรวจสอบแล้วก็ตอนนี้ต้องกันพื้นที่ก่อนบุคคลภายนอกห้ามเข้านะคะเป็นอาคารเก่าด้วยอะค่ะก็เกรงว่าจะมีการทรุดตัวลงมามูลค่าความเสียหายน่าจะหลายล้านอุปกรณ์การเรียนต่างๆนี่โอ้โหไปหมดเลย
ค่ะ
เช้าวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุของเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้ค่ะ แต่ก็เช่นเคยเหมือนกับหลายๆเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้คาดการณ์ว่า ไฟฟ้าลัดวงจรอีกแล้ว
คือข่าวไฟไหม้เยอะมากเลยนะตอนนี้
ใช่ค่ะ
จริงๆเราได้ยินทุกวันแล้วก็หลายพื้นที่ด้วยเขาเลยบอกให้ระวังให้ดีตอนนี้ให้เช็คอุปกรณ์การไฟฟ้าให้ดีหรือว่าใครที่มีทรัพย์สินหรือว่ามีเมื่อเช้าได้ยินข่าวอยู่เงินสด
อืม
อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ที่มันเผาปุ๊บมันไปหมดเลยนะ
โหจริงแล้วคือพอเป็นอาคารเรียนในโรงเรียนแบบนี้ค่ะเราลองนึกภาพอาคารเรียนของโรงเรียนอื่นๆในหลายๆพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารเก่า
ค่ะ
เป็นไม้บ้างเป็นอะไรบ้างก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเรื่องไฟไหม้ก็มีรายงานกันบ่อยเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของความร้อนเหมือนกันแต่ไม่ถึงกับไหม้นะคะรู้จักเปตองไหมคะ
อืม อืมรู้จัก
ลูกเปตองเมื่อก่อนเราก็จะเคยเห็นผู้ใหญ่ชอบเล่นนะจะเป็นลูกเหล็กหลายๆลูกแล้วจะมีลูกเล็กๆอยู่ที่ปลายทางพื้นที่เล่นก็จะเป็นลานดิน
ตอนแรกเรางงเนอะว่าเอ๊ะมันเล่นยังไงแล้วเล่นแล้วสนุกยังไง
เล่นทำไม เขาก็จะกะจังหวะโยนไปคุณผู้ชมระยะของใครใกล้เจ้าลูกเล็กๆมากที่สุดนะก็อาจจะเป็นการนับแต้มนะคะแนนชมพู่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่ใครจะคิดว่าลูกเปตองถ้าเรานำเขาไปเผา
ค่ะ
จะเกิดระเบิดได้ เราก็เข้าใจว่าไม่น่านะอาจจะเป็นลูกเหล็กร้อนๆที่แค่จะมีความร้อน
อืม ค่ะแล้วเอาไปเผาทำไมอ่ะ
เพื่อกำจัดสนิม
อ๋อ
แต่มันระเบิดและเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเป็นเรื่องระทึกเลยนะคะเขาบอกว่าเผาปุ๊บระเบิดกระเด็นไปไกลกว่า100 เมตรกระเด็นไปไหนล่ะไปทะลุหลังคาชาวบ้านค่ะ วันนี้นะคะ24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่ามะกาได้รับแจ้งเหตุค่ะมีวัสดุคล้ายเศษโลหะ ตกลงมาใส่หลังคาบ้านทะลุเลยค่ะตามภาพนี้เลยนะคะได้รับความเสียหายนะคะในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลหนองลานอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลหนองลานไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะที่เกิดเหตุเป็นห้องนอนค่ะ มองไปที่ฝ้าเนี่ยทะลุเป็นรูนี่เลย
โห
ขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีเศษโลหะอยู่บนพื้นค่ะจากการตรวจสอบเป็นลูกเปตองครึ่งซีก โชคดีนะตอนนั้นไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นนะคะไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเล่าว่าอย่างนี้ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีเศษโลหะตกใส่หลังคาบ้านทะลุฝ้าลงมาในห้องนอนเบื้องต้นผู้เสียหายก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูก็พบว่าไม่ใช่กระสุนปืนตอนแรกก็ตกใจคิดว่ากระสุนอะไรหรือเปล่านะคะก็เลยเดินทางไปตรวจสอบจากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นเปลือกของลูกเปตองครึ่งซีกใช้ผ้าสัมผัสดู
อืม
ก็ยังรู้สึกว่ามันอุ่นๆอยู่เลยดมดูไม่มีกลิ่นของดินปืนนะก็เลยสงสัยกันเอ้าแล้วลูกเปตองครึ่งซีกมันระเบิดมีความอุ่นอยู่ระเบิดได้ยังไง
อื
แล้วตกมาจากที่ไหนก็เลยออกตรวจสอบเพื่อหาที่มาของเปตองลูกดังกล่าวน่าจะอยู่ใกล้เคียงนี้แหละการสอบถามชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยไปประมาณ100
ม ค่ะ
เมตรพบบ้านต้นตอของลูกเปตองค่ะก็เดินไปตรวจสอบตรงนั้นเจ้าของบ้านบอกว่าเขาเนี่ยนำลูกเปตองเก่ามันขึ้นสนิมละ3
อืม
ลูกเอาไปเผาในเตาถ่านเผาเพื่ออะไร จะกำจัดสนิม
อืม
มันได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
มันขัดไม่ออกพอเผาความร้อนมาอาจจะแบบแห้ง
แล้วก็หลุดออกไป
หลุดมาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเหรอเราก็ไม่แน่ใจนะเขาเอาไปใส่ในเตาถ่านเผาไว้3ลูกกะว่าจะกำจัดสนิมเผาเสร็จปุ๊บยังไม่ทันได้ที่ดีเดินออกไปดูลูกหน้าบ้าน
อ๋อไม่อยู่ดูด้วย <chuckles>
ไม่ได้อยู่ดูถ้าอยู่ดูอาจจะอันตรายก็ได้นะเพราะหลังจากนั้น่ไม่นานเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้น
ใช อ๋อ
ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นก็รีบกลับมาดูค่ะพบว่าเตาที่เผาลูกเปตอง กระจัดกระจายหมดเลยคุณผู้ชมลูกเปตองก็ระเบิดนะคะเป็นผ่าครึ่งซีกแบบนั้นนะคะ เขาบอกว่าลูกเปตองอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าชมพู่เองเคยเห็นแต่ลูกเปตองแต่ไม่เคยรู้เลยว่าข้างในมันมีอะไร
เรานึกว่ามันเป็นลูกกลวงๆไม่มีอะไรหรือเปล่า
แล้วก็นึกว่ามันเป็นลูกเหล็กลูกอะไรธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกลูกเปตองวิธีการทำเป็นอย่างนี้เป็นเหล็กสองซี่ค่ะเขานำมาประกบกันด้านในจะมีวัสดุบางอย่างคล้ายทรายเรียกว่ามอต้าบรรจุอยู่ด้านในนะคะบางลูกเขาบอกว่ามีก๊าซไฮโดรเจนอัดอยู่ภายในด้วย
ลูกเหล็กธรรมดา
เมื่อเอาไปเผาไฟก็เกิดการระเบิดขึ้นค่ะเพราะมันขยายตัวคุณผู้ชมจึงอยากจะเตือนนะตรงนี้เลยนะคะว่าการนำลูกเปตองหรือสิ่งที่มีวัตถุ ทรงกลมอย่างเงี้ยไปเผาถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆอาจจะเกิดอันตรายได้รับบาดเจ็บได้นะคะหรือว่าการนำเอาเศษเหล็กไปเผาไฟหากไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กนะคะเขาบอกให้เลี่ยงการเผาซะเลยดีกว่านะโชคดีครั้งนี้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกผู้เสียหายกับคนที่เผาลูกเปตองเนี่ยมาคุยกัน
อื
ก็มาตกลงค่าเสียหายกันสรุปคุยกันได้เรียบร้อย
ม ค่ะ
นะคะ
ก็ต้อง
เป็นความรู้
ชดใช้ค่าเสียหายเขาเนาะอืม
ก็โชคดีถ้าตอนนั้นมีคนนอนอยู่ในห้องนอนและชิ้นนี้ตกลงมาใส่คน
อืม จริง
ก็เกิด อาการบาดเจ็บได้นะคะ
แม้กระทั่งตัวคนเผาเองเหมือนน้องชมพู่บอกเนาะ
ใช่ถ้ายืนดูอยู่ล่ะ
โอ้โหไม่รู้จะยังไงเลย
โอ้โห ใช่
เอาส่วนเรื่องนี้ค่ะมิว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวกันไปบ้างแล้วเพราะว่าจากจุดเริ่มต้นเป็นเรื่องของคนคลุ้มคลั่งที่เป็นชาวต่างชาติแต่มันพอตรวจสอบไปตรวจสอบมามันกลายเป็นเรื่องใหญ่เป็นปัญหาสังคมเกี่ยวกับคอนโดมิเนียมที่อยู่ดีปล่อยเช่าเป็นรายวันเหตุการณ์นี้เพจ
ค่ะ
Drama Addict เอามาโพสต์ไว้นะคะบอกว่ามีผู้เสียหายเขาบอกว่ามีชาวต่างชาติอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านมักกะสันอยู่ดีก็เอะอะโวยวายเอะอะโวยวายใหญ่เลยแล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีคือมันมีปัญหาในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากแล้วอย่างที่มิวบอกพอเป็นข่าวปุ๊บคนเริ่มมาให้ข้อมูลว่าไม่ใช่เฉพาะคอนโดมิเนียมแห่งนี้หลายที่มากเจอปัญหาแบบนี้เพราะอะไรชาวต่างชาติมาซื้อคอนโดมิเนียมโดยเฉพาะชาวจีนบางคอนโดเนี่ยเขาซื้อแบบ
ค่ะ ค่ะ
80% เป็นของคนจีนหมดเลยนะ
ค่ะ
และเขาก็ปล่อยเช่ารายวันแบบ Airbnb อย่างเงี้ยซึ่งมันผิดกฎหมายคอนโดมิเนียมปล่อยเช่าได้ก็จะต้องเป็นรายเดือนเท่านั้น
ใช
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายแห่งมากแต่เดี๋ยวดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนที่ทำให้ประเด็นมันขยายวงกว้างไปมากขึ้นค่ะ
่
นี่ค่ะโวยวายแบบนี้ โอ้โหถ้าเราอยู่คอนโดนี้ทำยังไงคะ ชาวต่างชาติคนนี้โวยวายโวยวายคลุ้มคลั่งและนี่คือ ถังดับเพลิง เอามาฉีดพ่น เดินไปทุบประตูห้องคนนั้นห้องคนนี้ นี่ กลางดึก 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ สุดท้ายรปภ.ไประงับเหตุ ถูกทำร้ายด้วยนะคะ
อ้าว
คือเรื่องนี้เพจดราม่าแอดดิกโพสต์คลิปแล้วก็มีข้อความแบบนี้ค่ะคือมีคนส่งเรื่องไปว่ามีเรื่องรบกวนให้ทางเพจเป็นสื่อกลางให้หน่อยคอนโดมีปัญหาเรื่องชาวต่างชาติมาอยู่ทั้งอาศัยระยะสั้นระยะยาวและพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกบ้านทางนิติของคอนโดก็ไม่เห็นแก้ปัญหาให้เลยคือนอกเหนือจากปัญหาที่เราเกิดขึ้นเรื่องของการคลุ้มคลั่งอาละวาดแล้วเนี่ยบางทีเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมชาวต่างชาติมาสูบกัญชา
อืม
มาเตือนก็ไปทำร้ายคนเตือนบางคนก็คลุ้มคลั่งแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้สักทีไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วแต่ปัญหาก็คือ ถ้าอยากจะแก้ปัญหาแบบระยะยาว เราจะสามารถแจ้งเรื่องไปทางสถานทูตได้ไหมหรือทางตรวจคนเข้าเมืองได้ไหมว่าทำไมชาวต่างชาติมามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแบบนี้นอกจากดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเราสามารถดำเนินการอะไรได้บ้างในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเมืองไทยหรือการเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยเช่น ไม่ให้เข้าเมืองไทยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้ามีพฤติกรรมที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญใช่ปะคะทีเนี้ย นิติของคอนโดนี้ก็แจ้งความคืบหน้าว่า รปภ.ไปช่วยควบคุมตัวชายชาวต่างชาติคนนี้แต่เขาไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลยทำร้ายร่างกายรปภ.แล้วก็วิ่งลงบันไดหนีไฟ แล้วไปทุบห้องห้องอื่นที่อยู่ชั้นอื่นต่อ
เขาไปโดนอะไรมา
ไปโดนตัวไหนมา
ทำไมแรงเยอะอะไรขนาดนี้
ตำรวจสน.มักกะสันก็ต้องมาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะแล้วก็แจ้งความเอาผิดเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะจากการตรวจสอบผู้ชายคนนี้เป็นชาวโปแลนด์เขาเมาเหล้าน้องชมพู่
อืม
ทีเนี้ยพอไปตรวจสอบจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ได้ข้อมูลมาว่า เขามาเป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านเรา แล้วก็พอมีพฤติกรรมแบบนี้เลยหารือกันว่าเพิกถอนวีซ่าดีกว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีก็จะได้แบบ
ค่ะ
เป็นการปราบปรามในระยะยาวเนอะเขาจะได้ ไม่มาก่อเหตุแบบนี้ในเมืองไทยอีกเพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนอกจากจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วมันเป็นการทำลายทรัพย์นะคะทำให้เสียทรัพย์สำหรับคอนโดมิเนียมแห่งนี้แล้วก็เป็นเรื่องของรปภ.ที่ก็จะต้องไปเจรจาค่าชดใช้ความเสียหายถูกทำร้ายค่ารักษาพยาบาลอะไรอีกแล้วพื้นที่ส่วนกลางมันได้รับผลกระทบคือมันทั้งชั้นเลยนะคะ
ใช่
ทั้งชั้นเลยอ่ะแล้วไม่ใช่แค่ชั้นนี้ชั้นอื่นๆอีกที่คนวิ่งขึ้นลงบันไดหนีไฟแล้วก็ไปก่อเรื่องอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการสรุปความเสียหายเฉพาะในส่วนของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ย่านมักกะสันนะคะแล้วก็ดำเนินคดีเอาผิดกับชายชาวโปแลนด์คนนี้ก็ต้องเอาผิดทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญาแต่อย่างที่มิ้วบอกพอมันมีต้นเรื่องแบบนี้โพสต์ลงในโลกออนไลน์คนที่เห็นก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในลักษณะที่ว่าคอนโดอื่นก็มี
อืม เยอะมากใกล้ๆเราก็เหมือนเห็นเยอะนะ
เพียบเลยเพียบเลย
เวลาขับรถผ่านแถวนี้เราก็โอ้โห
เนาะ
นึกว่าโรงแรมมาเช็คอินกัน
ปัญหาคืออะไรคือ ตั้งแต่การซื้อขายคอนโดเลยเนาะชาวต่างชาติมาซื้อได้ใช่ปะ
ถูกต้อง ถือสิทธิ์ไม่ได้อยู่แล้วกับไม่สามารถทำธุรกิจในการปล่อยเช่าหรือว่าทำเป็นลักษณะ Airbnb หรือโรงแรมได้อยู่แล้ว
ไม่ได้เพราะว่าคือให้เช่ารายเดือนได้ถูกไหมสมมติเราซื้อคอนโดเราไม่อยู่เราอยากจะมีรายได้ก็ปล่อยเช่ารายเดือนไปแต่การปล่อยเช่ารายวันในลักษณะ
ค่ะ ถูก
Airbnb หรือคล้ายๆกับโรงแรมอ่ะมันไม่ได้
ค่ะ
มันก็ไปรบกวนลูกบ้านคนอื่นๆที่เขาเป็นเจ้าของห้องอ่ะเขาถือกรรมสิทธิ์ของตึกของห้องห้องนั้นอยู่และชาวต่างชาติบางทีมาซื้อทีแบบเกือบเหมาตึกอ่ะ
ใช่ จริงแล้วเวลาเขามากันทีคือเวลาทำธุรกิจแบบนี้คุณผู้ชมเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดน่ะ
อืม
แล้วไปแล้วก็ไปเป็นกรุ๊ปถูกไหมเวลาเขามาเช็คอินเวลาเขามาเช็คเอาท์เขาเป็นกรุ๊ปใหญ่ไงคุณผู้ชมแล้วรู้ไหมว่าเพื่อนมีแอบบ่นเหมือนกันบางคอนโดที่เราเสียค่าส่วนกลางเราเสียค่านิติเราก็อยากได้ความสบาย
อ๋อ โอ้โห ใช่
ความส่วนตัวแต่ว่าพอเจอแบบนี้เขาบอกบางทีเสียงดังมากตรงสระว่ายน้ำก็แบบเลอะเทอะไม่ส่วนตัวเลยอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันก่อปัญหานะ
จริงคือพี่มิวอะได้ดูเหมือนกับผู้ที่เขาอยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์อะเขาบอกในช่วงปีที่ผ่านมาอสังหาริมทรัพย์บ้านเราจริงๆแล้ว ขายได้ กับชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อยมีกำลังซื้อ
ใช่เรื่องเงินกู้เรื่องอะไรด้วยก็ผ่านยาก
ใช่แล้วเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ว่าถือครองได้เท่าไหร่ยังไงใช่ไหมคะแล้วต่างชาติที่มาซื้อคอนโดมิเนียมในบ้านเราอ่ะก็จะมีทั้งชาวจีนชาวอินเดียแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเมียนมากัมพูชาเขาก็มานะคะคือประเทศที่เขามีความวุ่นวายในบ้านเขาอ่ะเขาก็อยากมาอยู่บ้านเราแล้วบางทีมาซื้อแล้วไม่ได้อยู่อย่างเดียวมาทำเป็นธุรกิจปล่อยเช่า
เหมือนที่ภาคเหนือไงที่มีประเด็นกันอยู่ที่ปายใช่ไหม
ใช
เนี่ยไทย่นี่รักสงบเป็นสยามเมืองยิ้มแต่ก็อย่ามายึดพื้นที่พวกเราแล้วทำความเดือดร้อนเสียหายเลยมาเที่ยวแบบว่าให้เศรษฐกิจเราดำเนินไปได้เนาะ
ค่ะ
มีความสุขร่วมกันดีกว่าเนี่ย
งั้นขอพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายนิดนึงก็แล้วกันเนอะเผื่อใครอยู่ในคอนโดมิเนียมหรือว่ากำลังจะตัดสินใจว่าจะไปซื้อคอนโดดีไหมแล้วถ้าเกิดเขาปล่อยเช่ารายวันแบบนี้เขาทำได้เหรอทำไม่ได้นะคะเพราะว่ามีกฎหมายควบคุมอยู่นะคะก็จะเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยเช่ารายวันเนี่ยค่ะจะมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน
ได้เลยค่ะพี่มิว
20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ปรับวันละ 10,000 บาทตลอดระยะเวลาที่คุณฝ่าฝืน นี่ก็เป็นโทษที่เกิดขึ้นดังนั้นตรวจสอบให้ดีแต่ละคอนโดมิเนียมอย่าสร้างความเดือดร้อนแบบนี้อีกก็อาจจะต้องฝากนิติบุคคลของคอนโดเนาะ
เขารู้ไหม
ต้องรู้
กระเป๋าเยอะขนาดนี้ไม่รู้หรอ
<laughs> ใช่ แล้วห้องห้องหนึ่งอุ้ยเปลี่ยนหน้าไม่ว่าแบบ <laughs> ไม่ซ้ำเลย
คุณ เนี่ยเป็นภาพที่เพื่อนชมพู่ก็บอกเหมือนกันว่าเห็นแบบนี้ก็คือจะมีรถบริการให้ขนกระเป๋าแล้วเวลามากระเป๋าก็จะหลายๆใบซึ่งมันผิดปกติของผู้พักอาศัยอยู่แล้วนี่คือนักท่อง่เที่ยวอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นแบบนี้หลายคอนโดเลยนะคะซึ่งมันผิดอยู่แล้วอะถ้าเป็นรายวันนะเนาะ
ค่ะ ใช เนอะแล้วส่วนใหญ่ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นที่ไหนห้วยขวางอะไรอย่างเงี้ยโซนที่แบบมีชาวจีนเยอะๆ
ที่มีตลาดดังๆอ่ะโซนไหนมีร้านอาหารดังๆที่เป็นแบบโลกโซเชียลดังๆตลาดที่แบบคนต้องมาเดินแถวนั้นเยอะ
มีเพชรบุรี ลาดพร้าวรัชดา
พระรามเก้า
พระรามเก้าแถวนี้ด้วยแถวนี้ พัทยาภูเก็ตอะไรอย่างงี้ก็มี
จริงๆ
พื้นที่ท่องเที่ยว
โอ้เราดีใจเวลามีนักท่องเที่ยวมานะเราเป็นคนไทยเราดีใจเราน้อมรับอยู่แล้วพ่อค้าแม่ค้าจะได้แบบว่าขายได้แต่เวลามาทำผิดกฎอย่างเงี้ยถ้าอยู่แบบสงบมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เราเห็นบ่อยเหมือนกันที่คลุ้มคลั่ง
ใช่ ใช
อาละวาดมันก็เดือด่ร้อนนะเนาะ
อืม
ถ้ารู้ยังไงก็ลองทักมาในไลฟ์ของเราหน่อยนะคะมีแถวไหนบ้างคุณผู้ชมคอนโดของคุณผู้ชมโดนหรือเปล่า
ทักมาขอเช่าอย่างเงี้ยเหรอ ขอเช่ารายวันหน่อย
ทักมาบอกของเขาอยู่แถวไหนก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตา
แต่ก็เข้าใจบางทีสมมติถ้าเป็นเราเป็นเจ้าของคนไทยเนาะแล้วก็คอนโดเดี๋ยวนี้ปล่อยเช่าก็ไม่ง่ายนะ คนไทยก็จะไม่มีกำลังทรัพย์ในการเช่าเดือนนึงเป็นหมื่นหลายหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยต่างชาติมาเช่า
รายวัน
อืม
เอ้ยทำไมเราเห็นล่ะ เอ๊ะทำไมเราเห็นนะ แต่ทำไมเขาไม่เห็นนะ
อืม
อ่ะวันที่เรื่องต่อไปอันนี้เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันคนที่ชอบกินขนมปี๊บเข้าใจคำว่าขนมปี๊บไหมคุณผู้ชมนี่ชอบมาก เวลาข้างในที่มันเป็น A B C เอยขนมปังสอดไส้สับปะรดเอย
ใช่ใช่ ชอบเป็นขาไก่ที่เป็นปี๊บอะ
ขาไก่เนี่ยหลายคนจะคุ้นแหละขนมปี๊บน่ะซึ่งมันราคาถูกแล้วจริงๆต้องยอมรับนะมันอร่อยนะ
มันอร่อย
แต่ผู้ชายคนนี้ไปเจอขนมปี๊บขนมหนึ่งเป็นแบบคล้ายๆบิดออกชิมครีมแล้วจุ่มนมอ่ะ
อ่า
เป็นแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อมากินมันเป็นช็อกโกแลตนี่แต่ทำไมกินแล้วเป็นสีเขียวอะ
อ้าวมันต้องเป็นสีดำปะ
ลิ้นเขียวมือเขียวอึออกมายังเป็นสีเขียวเลยคุณพระ
เหรอ
เกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะคะโพสต์ภาพพร้อมข้อความลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคเขาพบความผิดปกติซื้อขนมปี๊บมากินนะเนี่ยลักษณะเนี้ยบิดออกชิมครีมแล้วก็จุ่มนมเราคุ้นกันใช่ไหม
อืมเหมือนยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง
อ่ะใช่ใช่ใช่ระบุข้อความว่าสวัสดีครับคุณครับขนมปี๊บอันนี้กินแล้วเขียวทั้งปากทั้งลิ้นมือที่หยิบก็เป็นสีเขียวหลานของเรากินออกอุจจาระออกมาก็เป็นสีเขียว เขาใส่สีเยอะเกินไปหรือเปล่า ไอ้ปกติขนมแบบนี้มันจะเป็นสีโกโก้ช็อกโกแลตไม่ใช่หรอทำไมอันนี้มันเป็นเขียวเขียว เขาสงสัยเขาเลยลองเอาไปละลายน้ำเขาบอกซีกฝั่งเนื้อละลายเร็วมากเลย ด้านหลังคราวหลังตอนโพสต์เสร็จก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์นะเขาบอกว่า จริงๆราคาขนมที่มันถูกต้องตามอย.ก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่
อืม
แนะนำว่าซื้อแบบที่มีอย.กำกับอย่างถูกต้องดีกว่าเพื่อความปลอดภัยบางคนมาบอกเลยนะในฐานะคนทำขนมทานเองเล่นๆที่บ้าน ถ้าใส่สีเขียวจนเป็นสีดำขนาดเนี้ย จะต้องใส่เยอะขนาดไหนนี่แสดงว่าไม่มีส่วนผสมของโกโก้หรือช็อกโกแลตเลย
อ๋อใช
อาจจะไปผส่มใส่อะไรแล้วใส่สีเขียวจนให้มันกลายเป็นสีดำเหมือนช็อกโกแลตแล้วแต่งกลิ่นเอา
งั้นก็ต้องเป็นสีเขียวที่เยอะมากเข้มข้นมากจากเขียวกลายเป็นดำ
เนี่ยเลยจากใจคนทำขนมนะคะ
อืม
ใส่สีเขียวเยอะขนาดไหนถึงกลายเป็นสีดำขนาดนี้มันต้องอันตรายมากๆทุกคนก็จะแนะนำเป็นเสียงเดียวกันว่าซื้อขนมที่มีตราอย.กำกับไว้ดีที่สุด
อืม
มันแต่บางอย่างมันก็อร่อยซึ่งเราไม่รู้ที่มาที่ไปคุณผู้ชมเคยเป็นไหมที่เราดูข่าวก่อนนั้นเนี้ยพอเขาบุกโรงงานทลายโรงงานกันทีอู้ สกปรกเชีย
แต่อร่อยนะ <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
ไอตอนกินน่ะมันอร่อยไม่รู้ว่าร่างกายเรามันมีภูมิต้านทานแบคทีเรียไปแล้วหรืออย่างไรแต่พอไปตรวจโรงงานอ่ะเจอเชื้อราเจอความสกปรกเจอหนูวิ่งเจออะไรตกลงไปตาย แล้วเราก็มากินกันซึ่งมันอันตรายมากนะคะ
ใช่ก็ยอมจ่ายเพิ่มอีกสักนิดนึงเพื่อสุขภาพของตัวเราเองกินของที่ผ่านอย.
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำให้อุจจาระเป็นสีเขียวขนาดอย่างนี้
ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะรุ่นนี้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะดิฉันก็ติดขาไก่เหมือนกัน <laughs> ขาไก่และขนมที่เป็นดอกไม้เล็กๆและข้างในมีสับปะรดนะคุณ
อร่อยมากอันเนี้ย
ที่บ้านยังกินไม่หมดปี๊บเลยนะคุณ
อร่อย แล้วกินได้นานๆกว่าจะหมดปี๊บ
ใช่ไปกินกับกาแฟตอนเช้าอ่ะเอาอย่างนี้เราหนูก็เคยเห็นเหมือนกันที่เป็นขนมปี๊บลักษณะเนี้ยที่เข้าไปในขายในห้างได้อันนั้นมีอย.นะอันนั้นซื้อแบบนั้นดีกว่าแพงกว่านิดนึงแต่น่าจะแบบถูกต้องตามหลักมากกว่า
ใช่ นะคะ ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์นะคะคุณผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปค่ะว่าตอนสมัยเราเรียนมัธยมผู้อำนวยการโรงเรียนของเราท่านจะเป็นคนที่มี character แบบไหนคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นที่พี่มิวเรียนก็จะเป็นผู้ใหญ่หน่อยเป็นระดับผอ.เนาะก็ต้องอาจจะมีถือไม้เรียวบ้างอะไรเงี้ยมีบ้างแต่งตัวเรียบร้อยแบบต้องเป็นผู้มีอายุนิดนึงวัยวุฒิคุณวุฒิ
ค่ะ ก็มีบ้าง จริง ในรุ่นเราก็จะมีคอนเซปต์ไม่เยอะมากก็จะแบบดูเป็นผู้ใหญ่กับจับไมค์ทีแล้วพูดนาน
นักเรียนยืนเข้าแถวฟังนี่คือยืนขาแข็งเลยจ้ะ
จริงเก่งนะท่านมีเรื่องพูดได้เรื่องเยอะมาก
แต่คุณผู้ชมลองดูภาพนี้ค่ะงงมากเลยนะคะนี่ผอ.ตัวจริงปะเนี่ยผอ.หรือนักเรียนเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ไหนดูซิ
นี่คืองานเลี้ยงอำลานักเรียนชั้นม.6
อุ๊ย
ของโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ตัวแทนน้องนักเรียนม.6 ขึ้นมาร้องเพลงนะคะ นี่คือผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
ท่านผอ.ทำไมตัวเล็กน่ารักอ่ย่างนี้
ใช ดร.สอนประภาสิริภัทรวิทย์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยนะคะอยู่แถวแถวเจริญกรุงเขตสาทรกรุงเทพ
อุ้ย
ท่านอายุ38ปี
นี่ตอนนี้ตากล้องไม่มองพวกเราเลยนะไม่ได้สนใจว่ากล้องจับหน้าพิธีกรอยู่หรือเปล่านะ
38จริงเหรอท่านผอ.ทำไมหน้าเด็ก
คุณ มองมอนิเตอร์กันตลอดเลยแต่น่ารักจริงๆอ่ะแล้วตัวเล็ก
ตัวเล็กด้วย
แต่เป็นด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์
โอ้เก่งจังเลย
นี่ค่ะ
โอ้โห
อุ้ยเด็กมากเนาะ
จริง
เอ๊ะจริงๆเรามีภาพนี่ตอนใส่ชุดที่ไม่ใช่เป็นชุดนักเรียนค่ะ
อ่ะก็ดูภูมิฐาน
ก็ดูภูมิฐานแต่หน้าเด็กอยู่ดี
แล้วเป็นคนตัวเล็กด้วยแหละ
เขามีเทคนิคเขาบอกว่าอย่าแต่งหน้าเยอะเกินอายุอะไรประมาณอย่างเงี้ยให้ดูแลเรื่องเครื่องสำอางให้เหมาะสมกับผิวและวัย
ก็ปัจจุบันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่อย่าแต่งเยอะไป
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรองพื้นหนาไม่ต้องแต่งเยอะเอาแบบเบาๆในแนวเกาหลี
ใช่ คือท่านผอ.บอกว่าท่านผอ.อยากจะเซอร์ไพรส์ให้กับน้องๆนักเรียนค่ะน้องๆไม่รู้ท่านผอ.ก็เอามาเลยใส่ชุดนักเรียนมาเซอร์ไพรส์ขึ้นร้องเพลงบนเวทีนะคะผอ.พีชนะคะท่านชื่อเล่นชื่อพีชก็ท่านชอบร้องเพลงด้วยแล้วก็อยากจะให้พลังใจดีๆพลังบวกให้กับน้องๆนักเรียนจบม.6 ไปก็ต้องเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยก็อยากจะให้จดจำบรรยากาศการเรียนในช่วงมัธยมที่เป็นช่วงที่สนุกที่สุดแล้วอะ
ค่ะ
จดจำเอาไว้แล้วก็เนี่ยมิตรภาพดีๆระหว่างครูและนักเรียนนะคะ
อยากได้เฟซบุ๊กท่านผอ.อยากไปถามว่าทำไมผิวกระจกจังเลยคะคุณผอ.
เนาะเนี่ยน้องชมพู่ดูดิ
คือผิวหน้าเงามากอ่ะเหมือนแบบว่าเป็นแบบผิวคนแบบ glass skin อ่ะ หน้าแบบสุขภาพดีมากเลยค่ะ
จริงยอมค่ะ
ยอมจริงๆที่ฉันเป็น
ท่านผอ. ค่ะดิฉันยอม
เด็กโรงเรียนนี้ก็ยอมให้ท่านผอ.
ใช่
แล้วเราร้องเพลงเมื่อกี้นี้คือไม่ผิดคีย์นะ
ใช่
ร้องตรงคีย์ขึ้นสูงขึ้นสูงได้หมดเลยนะท่านขา โอ้น่ารัก
ค่ะ
โอ้ดังเลย
ใช่โอ้โหแชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์
ค่ะเป็นเรื่องใจฟูเรื่องยิ้มยิ้มไปแล้วนะคะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่เรามักจะเตือนกันทุกวันเตือนแล้วเตือนอีกแต่ก็ยังมีคนที่เป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพพวกคอลเซ็นเตอร์กันอยู่นะคะเป็นปัญหาเรื่องแบบว่าระดับชาติเลยนะคะกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมทางไซเบอร์นะคะที่หลายฝ่ายเนี่ยคุณผู้ชมค่ะจะต้องบูรณาการร่วมกันในการปราบปรามทั้งหน่วยงานระดับชาติและระหว่างประเทศเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนไทยและก็ประชาชนโลกนะคะในงานสัมมนาผู้บริหารระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่าและผู้บังคับการหรือเทียบเท่าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมพลตำรวจเอกดร.ณัฐธร เพราะสุนทรกรรมการกสทช.ด้านกฎหมายนะคะก็ได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ค่ะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ทำให้เราเนี่ยรับมือได้ยากขึ้นด้วยค่ะ พลตำรวจเอกดร.ณัฐธร เพราะสุนทรนะคะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ด้านกฎหมายและอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นวิทยากรร่วมกันบรรยายค่ะในงานสัมมนาผู้บริหารระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่าและผู้บังคับการหรือเทียบเท่าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ค่ะ ในหัวข้อสถานการณ์ด้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ ขอบเขตความร่วมมือในการป้องกัน และปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ
คุณผู้ชมคะในการบรรยายของพลตำรวจเอกดร.ณัฐธรมีประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะนั่นก็คือทิศทางของปัญหา call center และ scammer นะคะที่ทุกหน่วยต้องตระหนักก็คือเทคโนโลยีการสื่อสารเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากพอเทคโนโลยีเปลี่ยนไปอาชญากรรมและการกระทำความผิดก็จะเปลี่ยนรูปแบบตามไปด้วยในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาการจัดการกับแก๊ง call center ด้วยมาตรการเสาสายซิมเพื่อสกัดแก๊ง call center ในการลอบใช้สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ตามชายแดนเพื่อนบ้านแม้จะยังพอรับมือได้นะคะแต่ก็ต้องเร่งหามาตรการรองรับการเปลี่ยนแปลงในปีนี้หรือปีหน้าเพราะมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาค่ะนั่นก็คือการใช้งานสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมวงโคจรต่ำซึ่งมีใช้แล้วในไทยนะคะเพราะว่ากสทช.อนุญาตให้เอกชนรายแรกเข้ามาขยายกิจการได้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่น่าตกใจก็คือพลตำรวจเอกดร.ณัฐธรท่านได้เผยแพร่ภาพเป็นภาพถ่ายนะคะภาพถ่ายอุปกรณ์จานรับดาวเทียมที่ติดตั้งบนหลังคาอาคารกาสิโนในประเทศเพื่อนบ้าน ฝั่งตรงข้ามจังหวัดตากซึ่งเป็นการรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมวงโคจรต่ำซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถติดตั้งและก็ใช้งานง่ายมากด้วยมีแค่กล่องแพ็กเกจจานรับสัญญาณแล้วก็เราเตอร์ประมาณ 10,000 บาท ก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ และเสถียรมากด้วยนะคะที่ผ่านมามีการลักลอบเอาอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้ส่งผ่านไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านตามเมืองที่มีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ค่ะแล้วก็ส่งไปเยอะมากเลยซึ่งที่ผ่านมาเรารับสัญญาณด้วยระบบ Direct to Device หรือ D2D ซึ่งการรับสัญญาณจากดาวเทียมตรงเข้าสู่อุปกรณ์จานรับกับเราเตอร์นะคะแต่การรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยค่ะสามารถที่จะรับสัญญาณแบบ direct to cell คือส่งสัญญาณตรงเข้าเครื่องมือถือได้เลย
อืม
ไม่ต้องใช้เสา ไม่ต้องใช้สายซึ่งจะทำให้มาตรการในการต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์มันจะยากมากขึ้นไปอีกค่ะ
ค่ะ
โอ้โห เราต้องตามให้ทัน
อันตรายจริงๆ
ต้องรับมือให้ได้
ต้องมีสติกันละกัน เราเตือนเสมอว่ามีสติ ใครให้โอนเงินหรือว่าใครให้ทำธุรกรรมอะไรอย่าทำเด็ดขาดนะคะเอาล่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงนะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าใครชอบความแรงไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ